สวัสดีค่ะ พี่นุ่นค่ะ Sales Master ศิรภัทร์สร เตียวสิริโชคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเจอกันหลังจากที่พี่นุ่นห่างหายไปนานเลยเนาะวันนี้ค่ะเราก็มาอยู่ในงาน One Day Seminar นะคะอยากจะบอกว่าเมื่อก่อนพี่นุ่นน่ะไม่ใช่แบบนี้นะคะ เป็นเหมือนคุณป้าหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวอะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะเมื่อก่อนนี้พี่นุ่นทำงานนะคะ เป็นเลขาอยู่ที่สำนักงานประกันชีวิตบริษัทหนึ่งนะคะทำงานทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น บางทีก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ตี 2ยังเคยเลยค่ะทำงานทุกวันค่ะ 365 วันไม่ได้มีวันหยุดพักเลย จึงทำให้เราอะค่ะไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เราอยากได้ passive income ใช่ไหมคะ เราก็เลยทำงานทุกวันค่ะ จนหน้าพี่นุ่นเนี่ยแบบว่าไม่ไหวเลยค่ะ สุขภาพผิวหน้านี่ย่ำแย่มากๆ วันหนึ่งค่ะก็มีเพื่อนค่ะมาแนะนำให้พี่นุ่นรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นโฟมล้างหน้า พี่นุ่นเคยใช้อยู่ครั้งเดียวมีความรู้สึกว่ามันดีจังเลย หลังจากนั้นก็ไม่สามารถที่จะหาได้ ก็เลยปล่อยทิ้งไปนานมากเลย และก็มี ชาวเกาหลีคนหนึ่งนะคะ เป็นสปอนเซอร์เข้ามาแนะนำผลิตภัณฑ์อะโทมี่ให้พี่นุ่นรู้จัก หยิบชุดมา1ชุดค่ะ เป็น1เซตให้พี่นุ่นลองใช้ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไร แต่พอเปิดกล่องเข้ามาค่ะ เอ๊ะ ไอ้โฟมตัวนี้เราเคยหาใช้อยู่นี่นา แล้วมันอยู่ในเซตนี้ เราก็เลยลองใช้ดู เชื่อไหมคะว่า ใช้เพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนจากป้าหน้าเหี่ยวหมองคล้ำตอนนั้นน่ะ กลายเป็นแบบว่าสาวหน้าใสกิ๊กเลยค่ะ1สัปดาห์ค่ะ เพื่อนๆพี่นุ่นนะคะ ในที่ทำงานก็ทักกันใหญ่เลยค่ะ พี่นุ่นไปทำอะไรมานะคะ หน้าใสจังเลย หน้าใสจังเลย ซึ่งเมื่อก่อนนี้พี่นุ่นไม่แต่งหน้าด้วยนะคะ หน้าสดยังเอาอยู่เลยอะค่ะ พี่นุ่นก็เลยมีความรู้สึกก็เปิดใจ หลังจากนั้นค่ะ พี่นุ่นก็ลองมาเปิดใจฟัง การสัมมนาครั้งแรกที่พี่นุ่นเข้านะคะ วันที่ 24 กรกฎาคมค่ะ ปี 60 นะคะ ที่โรงแรมรามาการ์เด้นค่ะ เข้าไปฟังในธุรกิจอะโทมี่หลังจากนั้นค่ะ เราเริ่มรู้สึกเปิดใจ นี่แหละค่ะ เป็นธุรกิจ passive income อย่างแท้จริง เป็นธุรกิจที่พี่นุ่นเนี่ยหามานาน หลังจากนั้นนะคะ พี่นุ่นก็ตัดสินใจค่ะ ในเมื่อผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มันรู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็ แผนการตลาดแล้วก็กลยุทธ์วิธีการอะไรของเขาเนี่ยมันดีมาก นี่คือบริษัทที่เราใฝ่ฝันมานานหรือเปล่า พี่ก็เปิดใจ แล้วพี่ก็ลาออกจากการเป็นเลขาเป็นงานประจำตอนนั้นนะคะ แล้วก็มาทำอะโทมี่เต็มตัว บางคนนะอาจจะบอกว่าโหพี่นุ่นคะเปิดใจจากอะไรพี่ก็เปิดใจจากผลิตภัณฑ์นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เมื่อเราเปิดใจจากผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะพี่นุ่นก็จะมาบรรยายผลิตภัณฑ์ค่ะ และไม่ได้มาบรรยายแค่ผิวเผินนะ เรามีเทคและเทคนิคดีๆ มานำเสนอกันด้วยค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ยุคโควิดค่ะ ใครๆก็อยากจะไปทำสวยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันปิดนะคะ สถานเสริมความงามค่ะ มันปิดอะค่ะ แล้วจะทำยังไง ในเมื่อมันปิดเราก็อยากจะสวยผู้หญิงค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้ตังค์แล้วก็ผู้หญิงอะค่ะต้องอย่าหยุดสวยด้วยถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่ายุคโควิดร้านเสริมสวยมันปิดเราจะทำยังไงอะคะ และพอเมื่อคลายล็อกค่ะใครบ้างคะอยากจะไปทำพี่นุ่นคนนึงค่ะไม่กล้าเข้าไปทำเลยค่ะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงถูกต้องไหมคะมีความเสี่ยงในการที่จะไปติดเชื้อโควิดค่ะ ดังนั้นค่ะพี่นุ่นจึงมีทริคและเทคนิคง่ายๆผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมานำเสนอกันนะคะเพื่อให้ผิวเราค่ะสามารถที่จะสวยได้ในช่วงโควิดและยุคโควิดดังนั้นนะคะสาวๆหนุ่มๆค่ะมารวมกันทำสวยนะคะที่ตรงนี้ได้เลยพี่นุ่นจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ชุด Evening Care 4 Set บางคนอาจจะบอกว่าก็ล้างหน้าโดยปกติแหละก็ไม่เห็นจะเป็นจะต้องใช้เซตนี้เลยจะบอกว่าทำไมบางคนนะคะใช้ครีมราคาแพงๆเท่าไหร่ผิวหน้าก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยพี่นุ่นก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ใช้ครีมราคาแพงผิวหน้าก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดผิวหน้าอย่างถูกต้องและถูกวิธีนั่นเองนะคะวันนี้นะคะพี่นุ่นก็จะมีเซตนี้ค่ะ Evening Care 4 Set นะคะเป็นชุดเตรียมความพร้อมสปาผิวง่ายๆที่บ้านมาทำสวยที่บ้านนะคะช่วงยุคโควิดนี้นะคะจะบอกว่าเซตนี้เป็นเซตทำความสะอาดที่ดีมากค่ะเป็นเซตพื้นฐานนะคะที่สำหรับสาวๆและหนุ่มๆทุกคนควรจะต้องมีค่ะ เซตนี้นะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างตัวแรกเลยค่ะตัวแรกก็คือ Deep Cleanser ค่ะ Deep Cleanser นะคะเป็นตัวทำความสะอาดผิวหน้าค่ะทำไมเราจะต้องใช้ Deep Cleanser ด้วยแค่โฟมล้างหน้าไม่พอหรอจะบอกว่าผู้หญิงเราสมัยนี้นะคะแม้กระทั่งหนุ่มๆค่ะก็ยังต้องทากันแดดหนุ่มๆบางคนทารองพื้นด้วยถูกต้องไหมคะเราเจอทั้งเมคอัพค่ะทั้งฝุ่นละอองเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นผิวหน้าเราค่ะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดผิวหน้าอย่างถูกวิธีและล้ำลึกนะคะเพราะฉะนั้นค่ะแนะนำ Deep Cleanser ซึ่งตัวนี้นะคะ ผลการใช้เนี่ยคือสามารถที่จะทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างดียิ่งเลยพี่นุ่นมีเทคนิคเล็กๆค่ะวิธีการใช้ของเขานะคะตัว Deep Cleanser เนี่ยค่ะจะเป็นตัวครีมนะคะเราทาค่ะแตะ5จุดแล้วค่อยๆวนบนใบหน้าของเรานะคะแล้วก็รอสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะรอสักพักหนึ่งทิ้งให้มันเป็นน้ำมันค่ะหลังจากนั้นค่ะค่อยๆวนค่อยๆขาดค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ และจะมีเทคอีกนิดนึงค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวเซียนบริเวณคางจมูกบริเวณแก้มตรงนี้จะมีสิวเซียนใช่ไหมคะพี่นุ่นบอกเลยว่าใช้ตัวนี้นะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆคลึงบริเวณที่เป็นสิวเซียนค่ะรับรองค่ะว่าสิวเซียนเนี่ยหลุดออกอย่างแน่นอนหลังจากนั้นค่ะเมื่อเราทำความสะอาดทั้งคอทั้งหน้าอะไรของเราเมคอัพแล้วนะคะเราก็ต้องมาใช้โฟม cleanser ค่ะโฟม cleanser ของเรานะคะมีส่วนผสมของเห็ดซางวาค่ะและเห็ดถั่งเช่า เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อเราใช้แล้วนะคะ รับรองได้เลยค่ะ ใช้เพียงนิดเดียวนะคะ ฟองโฟมมันนุ่มหอมละมุนมากค่ะ ใช้แล้วนะคะ หน้าเราจะรู้สึกชุ่มชื้นค่ะ ไม่แห้งไม่เอียดด้วยนะคะ และให้ฟองเยอะหนานุ่มมากเลย ตัวนี้นะคะ พี่นุ่นจะแอบกระซิบนิดนึงค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เทียบเท่าแบรนด์เคาน์เตอร์เลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าของเราโหสุดยอดมาก ตัวนี้เรามีเทคนิคนิดนึงค่ะ เราสามารถที่จะเอามามาร์กหน้าได้อ๋อตีค่ะ เราจะใช้ตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ นิดนึงค่ะ ใส่ตัวเขาเรียกตัวตีโฟมนะคะ หรือบางคนจะใส่ตัว bubble ก็ได้ที่เป็นขยี้ตะข่ายนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวฟองของเขานะคะ มาพอกลงบริเวณหน้านะคะ ทิ้งเอาไว้ค่ะ เหมือนการมาร์กหน้าด้วยฟอร์มอะค่ะ มันจะทำให้หน้าเรานะคะ นุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ไปลองดูนะคะ และตัวที่ 3 ค่ะ ตัวนี้ดีมากเลยนะคะ ก็คือ peeling gel ค่ะ peeling gel ค่ะ เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วนะคะ ผิวหน้าเราค่ะ มีเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้ว บางครั้งเราล้างหน้าแล้วมันออกไม่หมดน่ะ แล้วทำยังไงอะออกไม่หมดเราจึงจำเป็นจะต้องใช้ peeling gel ค่ะ ในการผลัดเซลล์ผิวหน้าออก เพื่อให้ผิวหน้าเรานะคะ กระจ่างใสถูกนะคะ และพี่นุ่นก็จะบอกว่าตัวนี้แนะนำอย่าใช้ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่ามันเกิดความชื้นเพื่อเวลาเกิดความชื้นเนี่ย peeling gel เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำปฏิกิริยากับผิวหน้า บางคนบอกทาไปแล้วค่ะ หนูไม่เห็นขัดออกมาเป็นคราบขี้ไคลเลยล่ะคะพี่นุ่น ก็เพราะว่ามีความชื้นนะคะ หน้าจะเปียกมืออาจจะเปียกมันเลยไม่สามารถขัดได้ และเทคนิคค่ะ นอกจากเอามาขัดหน้าแล้วนะคะ สาวๆนะคะที่ชอบใส่เสื้อผ้าเว้าๆปัดๆว่างแหวงๆอะไรอย่างนี้นะ พี่นุ่นจะบอกว่าเอามาทาตัวเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขัดค่ะ รับรองค่ะ ผิวคุณนะคะจะกระจ่างใสเรียบเนียนทั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะอีกตัวหนึ่งนะตัวที่ 4สำหรับเซตนี้นะคะ เป็นตัวพี่นุ่นชอบมากจริงๆเลยค่ะ ก็คือตัว Peel Off Mask ค่ะ ตัวนี้นะคะให้ความกระชับนะคะ คือเวลาเรามาร์กหน้าบางคนอาจจะบอกว่ามาร์กแล้วต้องล้างออกหรือเปล่า no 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 ค่ะ มาร์กตัวนี้นะคะเป็นแบบ Peel Off Mask คุณไม่จำเป็นจะต้องล้างหน้าเลย เมื่อคุณมาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวหน้าคุณก็จะนุ่มชุ่มชื่น ยืดหยุ่นมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะเขามีส่วนผสมที่ดีมากๆ ก็คือผง amethyst และผงหยกแค่ 2 ตัวนี้นะ ลงอยู่ในส่วนผสมของตัว Peel Off Mask ก็เลิศแล้วอะค่ะ จะบอกว่าพี่นุ่นนะคะ เปิดใจจากการใช้เซตนี้ค่ะ จากหน้าคุณป้านะคะ คุณป้าหน้าเหี่ยวอะ่ะ กลายมาเป็นสาวเกาหลีหน้าใส เพราะเซตนี้เลยค่ะ และจะบอกว่าราคานะคะ มันไม่อยากจะใช้คำว่ามันถูกอะทั้งจริงๆมันถูกมากเลยค่ะ ราคาเดี่ยวนะคะต่อหลอดนะคะถ้าราคาปลีกเนี่ยอยู่ที่ 350 บาท แต่ถ้าคุณสมัครสมาชิกซึ่งสมัครฟรี ราคาจะอยู่เพียงแค่ 280 บาทเท่านั้น และคะแนน PV ถึง 3,000 คะแนนเชียวค่ะ และถ้าเป็นแบบเซ็ตสวยๆแบบนี้นะคะ ยกกล่องแบบเก๋ๆเลยนะคะ ราคาปลีกนะคะก็จะอยู่ที่ 1,380 บาท แต่ถ้าเป็นสมาชิกค่ะ ราคาก็จะอยู่เพียงแค่ 1,000 ก็ 80 บาทเท่านั้น โห สุดยอดแถมคะแนน PV 12,000 คะแนน สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราสวยทำความสะอาดหน้าเรานะคะ ได้อย่างเนียนกริบสะอาดเอี่ยมแล้ว ทีนี้เราก็จะมาบำรุงกันแล้วล่ะค่ะ พี่นุ่นนะคะจะแนะนำเซตบำรุงนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่าสำหรับสาวๆเลข3 up นะคะ เลข4อย่างพี่นุ่นเนี่ยนะคะ up ไปแล้วนะคะ จะบอกว่าตัวนี้ค่ะเป็นโปรแกรมเร่งด่วนนะคะ ภายใน 4 สัปดาห์คุณจะสวยปริ้งทันทีเลยค่ะ เพราะตัวนี้นะคะเป็นโปรแกรมที่สาวๆหลายคนนี่ชอบมากค่ะ เพราะมันตรงจุดค่ะ เพราะว่าอะไรคะลดเลือนริ้วรอยค่ะ ให้ความกระชับนะคะ ผิวหน้าชุ่มชื้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ packaging ตัวนี้เนี่ยมันหรูหราแบบแค่แบบหยิบดูก็โอ้โหมันหรูหราแล้วอะค่ะ รู้สึกแบบดีมากนะคะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมกู้ผิวเร่งด่วนภายใน 4 สัปดาห์ กู้ผิวยังไงเดี๋ยวพี่นุ่นจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เซตนี้นะคะเราประกอบด้วยกันทั้งหมด 4 ขวดค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่เบอร์ 0 1 2 3 อ้าวทำไมเป็น 0 1 2 3 ล่ะ มันไม่เป็น 1 2 3 4เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเรามีความลับจะบอกเบอร์โค้ดของเบอร์ 0 นะคะ เบอร์ 0 ค่ะ ก็คือเบอร์ที่เป็นปรับพื้นฐานนะคะ ของผิวของเราให้แข็งแรงเรียบเนียนพร้อมการบำรุงในขั้นต่อไปสาวๆ หลายๆ คนนะคะ ผิวเนี่ยแตกต่างกัน ผิวมันผิวผสมผิวแห้ง ผิวขาดน้ำ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องใช้เบอร์ 0 นะคะ เพราะว่าเบอร์ 0 เนี่ยคือเป็น Advanced Hydration นะคะ เป็นการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวค่ะ ให้ผิวเรามีความยืดหยุ่นนะคะ และตัวนี้มีสารสกัดของแร่มาลาไคต์นะคะ และไลโปโซมจากพืช เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าใช้ไปแล้วค่ะ ผิวเราจะนุ่มชุ่มชื้นยืดหยุ่นแน่นอนค่ะหลังจากนั้นนะคะ พอหลังจากโพสเบอร์ 0 ใช้ไป 1 สัปดาห์แล้ว มาถึงสัปดาห์ที่ 2 ค่ะ สัปดาห์ที่ 2 ก็จะเป็นโค้ดของเบอร์ 1จะบอกว่าเห็น ตัวขวดนะคะ จะบอกว่าแล้วทำไมมันในรูปมันเป็นสีสีล่ะ แล้วทำไม มันเป็นขวดขาวๆล่ะ จะบอกว่ามีตัวของเรานะคะ จะมีแยกกันนะ 2 ส่วนค่ะ เป็นตัว Active Ampoule และ Core Ampoule ค่ะ 2 ส่วนนี้นะคะ แยกกันเพื่ออะไรคะ เพื่อคงความประสิทธิภาพในการใช้งานค่ะ ให้มีความเสถียรนะคะ และสารผสม ต่างๆที่อยู่ในนี้เวลาเข้ากันค่ะ เขาจะคงคุณค่าให้เราเนี่ยใช้ในบนใบหน้าเราเนี่ยทุกหยดให้อย่างแบบมีประสิทธิภาพมาก ไปกันที่โค้ดเบอร์1ค่ะ โค้ดเบอร์1นะคะก็คือไวต้าลูมินัสนะคะ ก็คือตัวนี้ผลลัพธ์มันก็คือให้ความกระจ่างใสเพราะมันเป็นตัววิตามินซี ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะ และก็มีวิตามินอื่นๆรวมกันอีก 12 ชนิด ถ้าเราจะบอกวิตามินซีมันมากแค่ไหนอะคะพี่นุ่นจะพูดอย่างนี้ค่ะ มากกว่าเลมอนถึง 15 เท่า และแอปเปิลถึง 200 เท่าโหมันสุดยอดมากเลย วิธีการใช้ง่ายมากนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะไม่สามารถที่จะผสมแล้วใช้ได้เลย เราผสมแล้วนะคะ ต้องรออย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะวิตามินซีที่อยู่ข้างบนนะคะ เมื่อเรากดลงมาปุ๊บนะคะ เราจะต้องให้เขาทำการละลายส่วนผสมให้เข้ากันดีเสียก่อน หลังจากนั้นเราก็มาหยดลงไปในหน้าได้เลย รับรองใบหน้าเรานะคะ ก็จะกระจ่างใสค่ะ ต่อไปค่ะโค้ดเบอร์ที่ 2 นะคะ โค้ดเบอร์นี้นะคะ พี่นุ่นเป็นโค้ดเบอร์ที่พี่นุ่นปลื้มมากๆ ก็คือโค้ดเบอร์ 2 24 Gold Infusion นั่นเองค่ะคำว่า Gold ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันคือทองคำค่ะ ทองคำ 24K ค่ะ ตัวนี้นะ นอกจากที่เราใช้แล้วเพื่อความยืดหยุ่นดูดี ยกผิวยกกระชับแล้วใช้แล้วนะคะ ผิวเราจะยกกระชับกระจ่างใสหลังจากที่เราใช้เบอร์หนึ่งที่เป็นวิตามินซีพอมาเจอเบอร์นี้ปุ๊บผิวเรากระจ่างใสทันทีแล้วก็ยกกระชับ เพราะมันมีส่วนผสมของทองคำฟังไม่ผิดค่ะโหเราใช้ทองคำมาทาหน้ากันแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ สถาบันความงามหลาย ๆ สถาบันก็ใช้ทองคำผลิตทองคำเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในการที่จะบำรุงหรือมีคอร์สอะไรต่างๆ เราไม่ต้องไปเข้าคอร์สอะไรพวกนั้นเลยค่ะ เพียงแค่คุณใช้โค้ดเบอร์ 2 คุณก็เอาทองคำถึง 24K นะคะ มาชโลมบนหน้าให้ผิวหน้าคุณนี่กระจ่างใสวิงวิงเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโค้ดเบอร์ที่ 3 ค่ะ โค้ดเบอร์นี้นะสาวๆเลข 3 up เนี่ยค่ะจะต้องชอบใช้แน่ ๆ เลย มันคือ Miracle Rejuvenating ค่ะ ตัวนี้นะช่วยเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะก็จะมี Cell Active o m i Coat นะคะ และ Sucralfate นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องความยืดหยุ่นของผิวและลดเลือนริ้วรอย เพราะฉะนั้นนะคะสาวๆที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยต่างๆนะคะ จะถูกใจเซตนี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพี่นุ่นก็ถูกใจเซตนี้มากเลย หลังจากที่พี่นุ่นลองใช้นะคะพี่นุ่นจะบอกว่าพี่นุ่นแอบเข้าโปรแกรมนี้มาแล้วนะคะ พอลองใช้ดูนะคะรู้สึกเลยว่าแบบมัน Amazing มากนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเอาแล้วมันใช้ยังไง พี่นุ่นจะบอกนี่เลยค่ะ นี่เลย นี่เลย นี่ค่ะมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ จะมี2ส่วนอย่างที่เห็นเห็นไหมคะ จะมี2ส่วน นี่เลย2ส่วน เห็นไหมคะว่าจะมีสีขาวเดี๋ยวพี่นุ่นจะมาลองผสมให้ดูว่าวิธีการผสมเนี่ยมันผสมยังไงนะคะโอเคเราจะแกะจะบอกว่าขวดเขานะแบบว่าเล็กกระทัดรัดนะคะ ปึ๊บแกะก่อนค่ะ จะบอกว่าเนี่ยนะหลังจากนั้นค่ะมีปุ่มขาวๆตรงนี้ เราก็กดนี้ กดลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะสีม่วงๆลงมาแล้ว เห็นไหมคะหลังจากนั้นเขย่าเลยจ้า เขย่านิดนึงนะคะ วนๆค่ะเขย่าค่ะ เพื่อเขย่าให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ เป็นแบบนี้นี่นะคะนี่เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมอาจจะเป็นอย่างนี้เราก็แกะค่ะ เอาวันนี้ออกนะคะมันจะมีปอกให้จะบอกว่าอะโทมี่นะคะเขาใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆแล้วเปิดฝาค่ะ ออกมานะคะเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ค่ะเสียบเข้าไปจึ๊บ หมุนปิดค่ะ ขยับอีกนิดนึงวิธีการใช้ง่ายมากเลยค่ะคุณแค่เปิด แล้วคุณก็ดูด ออกมานะคะแล้วก็ใช้บนหน้าเลย ใช้บนหน้าเลยพี่จะให้ดูเนื้อของเขานะ นี่ค่ะ จะบอกว่าเกลี่ยง่ายแบบลื่น เกลี่ยง่ายมากเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโค้ดเบอร์3นะคะ เป็น Miracle นะคะเกลี่ยง่ายให้ความชุ่มชื่นอย่างมากเลยนะคะวิธีการผสมเนี่ยผสมง่ายมากจะบอกว่าทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องผสมลงนะคะเหตุผลเพราะว่า ของเราค่ะเป็นการผสมสดนะคะในกรณีเนี่ยที่เราผสมทิ้งเอาไว้เนี่ยสารผสมต่างๆในส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะอะโทมี่เราใส่ใจถึงแม้กระทั่งการผสมส่วนผสมเลยทีเดียวนะคะจะบอกว่าราคานี้น่ารักมากๆสำหรับเซตนี้นะคะราคาปลีกค่ะจะอยู่ที่ 4,000 บาทแต่ถ้าคุณเป็นสมาชิกนะคะซึ่งสมัครสมาชิกฟรีนะคะราคาอยู่เพียงแค่ 3,200 บาทเท่านั้นนะคะและได้คะแนนถึง 60,000 คะแนน ใครนะคะที่ใช้แล้วนะคะสามารถที่จะบอกมาได้นะกดหัวใจรัวๆเลยนะคะสำหรับคนที่ได้ใช้แล้วนะคะตัวนี้นะคะ เอาละค่ะเมื่อเราสวยจากภายนอกแล้วนะคะจริงๆเราจะต้องสวยจากภายในด้วย พี่นุ่นก็จะบอกว่าวันนี้นะคะพี่นุ่นก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือวิตามินซี อะโทมี่ คัลเลอร์ฟู้ด วิตามินซีนั่นเองนะคะ จะบอกค่ะว่าวิตามินซีค่ะเป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับร่างกายเลย แต่ร่างกายเรานะคะไม่สามารถที่จะสร้างเองได้ค่ะ เราจึงต้องกินผักกินผลไม้กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆมากมายนะคะ แล้วเราจะบอกว่าบางคนนะคะเราไม่สามารถที่จะกินผักผลไม้ในปริมาณที่ร่างกายเราสามารถที่ต้องการเพียงพอค่ะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องพึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แล้วทำไมอะคะเราจะต้องกินวิตามินซีด้วย เพราะวิตามินซีค่ะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ มันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพ หรือเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นยุคโควิดค่ะ เราจะต้องทำร่างกายเราให้มี ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องรับประทานวิตามินซีค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ วิตามินซียังช่วยให้เราไม่เป็นหวัดง่ายๆด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เวลาเราโดนละอองฝนหรืออะไรเนี่ย เราก็จะจามเป็นหวัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทานวิตามินซีกันเอาไว้ก่อนได้เลยค่ะ และวิตามินซีนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ชะลอวัยนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ก็ชอบเป็นอย่างมากค่ะ ตัวนี้นะคะ ยิ่งทานยิ่งสวยยิ่งกระจ่างใส และช่วยลดจุดด่างดำให้ดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับใครที่เป็นแบบว่าจุดด่างดำสามารถที่จะทานวิตามินซีได้ หรือบางคนนี่เอาไปผสมกับมาร์กนี่มาร์กหน้าได้เลยนะคะ เอาละค่ะ วิตามินซีค่ะมีหลากหลายประเภทมากมายเลย แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ มีวิตามินซีค่ะ มีเป็นแบบเม็ดแบบอมแบบแคปซูลแบบฟูละลายน้ำนะคะ และเป็นแบบผงค่ะ จุดเด่นของอะโทมี่ค่ะ ของเรานะคะ เป็นวิตามินซีแบบผงค่ะ แล้ววิตามินซีของเรานะคะ มีในรูปแบบผงที่กินง่ายมากๆค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ เป็นรูปแบบซองฉีกง่ายพกพาสะดวกไปไหนก็ได้นะคะสำหรับสาวๆที่ถือกระเป๋าถืออะไรอย่างนี้นะคะเราสามารถที่จะเอาวิตามินซีเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในกระเป๋าได้ในทันที มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่คุณฉีกค่ะ ฉีกซองจืดนะคะ แล้วก็กรอกปากนะคะ ง่ายมากไม่จำเป็นจะต้องเอาเป็นเม็ดเม็ดใส่ถุงซิปล็อกอะไรมากมายเลยค่ะ เอาเนี้ยค่ะ ใส่กระเป๋าได้เลยเวลาหยิบขึ้นมาจากกระเป๋าให้ใครให้เพื่อนหรือมาฉีกรับประทานดูเก๋ไก๋มากมายเลยใช่ไหมคะและจุดเด่นที่เด่นมากๆของอะโทมี่นะคะ วิตามินซีของอะโทมี่นะคะ เรามีส่วนผสมของ Color Food 5 ชนิดด้วยกัน นั่นประกอบไปด้วยมะม่วงค่ะ แคนเบอรี่ค่ะ ทับทิมฟักทองและชิโครี่ค่ะ จะบอกว่าวิตามินซีของเรานะคะ อยู่ในปริมาณที่ไทย RDI นะคะ และอย.ระบุนะคะ วิตามินซีให้แนะนำบริโภคต่อวันอยู่ที่ 60 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นค่ะ วิตามินซีของเรานะคะ 1 ซองนะคะ เราสามารถที่จะรับประทานได้เลย อยากจะบอกว่าบางคนนะคะ ก็พูดว่า ฉันก็กินวิตามินซีนะเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ย 1,000 มิลลิกรัมอะไรแบบเนี้ยค่ะจะบอกว่าร่างกายเรานะคะไม่สามารถที่จะดูดซึมวิตามินซีได้ในปริมาณครั้งเดียวและมากๆนะคะดังนั้นนะคะพี่นุ่นจะแนะนำเทคนิคทริคดีๆนะคะสำหรับรับประทานวิตามินซีนะคะซึ่งจริงแล้ววิตามินซีเนี่ยควรจะรับประทานครั้งละแต่น้อยค่ะเพราะว่าวิตามินซีของเรานะคะ วิตามินซีของเรานะคะบรรจุค่ะ2กรัมซึ่งเหมาะสมกับการรับประทานครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะร่างกายสามารถที่จะดูดซึมไปได้เลยและวิตามินซีของเรานะคะบรรจุอยู่ในซองที่ทึบแสงค่ะดังนั้นคุณค่าของวิตามินซีนะคะก็จะไม่หายไปเลยนะคะเมื่อเทียบกับวิตามินซีแบรนด์อื่นๆเนาะเพราะฉะนั้นค่ะจะบอกว่ารับประทานวิตามินซีแต่น้อยแต่รับประทานบ่อยๆนะคะจะทำให้ร่างกายเรานะคะแข็งแรงและร่างกายเราสามารถที่จะดูดซึมวิตามินซีไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวเลยค่ะ เอาละค่ะเราจะบอกว่าเอ๊ะนุ่นหาในเมื่อวิตามินซีเนี่ยประสิทธิภาพมันดีขนาดนี้แพงหรือเปล่าคะจริงๆจะบอกว่า1กล่องเห็นอย่างนี้นะคะราคาค่ะกล่องหนึ่งเนี่ยบรรจุ90 ซองนะคะซองละ2กรัมนะคะ1ซอง2กรัมค่ะราคาปลีกค่ะ750 บาทขนาดราคาปลีกยังไม่แพงเลยอะแต่ ถ้าคุณเป็นสมาชิกค่ะคุณจะสามารถซื้อวิตามินซีนะคะ90 ซองเนี่ยนะคะในราคาเพียงแค่600 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดค่ะ600 บาทแถมคะแนน PV ยังสูงถึง 8,000 คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะใครสนใจนะคะและยังไม่เป็นสมาชิกรีบสมัครสมาชิกกันเลยนะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อนะคะคนที่คุณชักชวนมานะคะที่มาสมัครสมาชิกได้เลยนะคะลองสอบถามดูค่ะเนื่องจากนะคะผลิตภัณฑ์ของโทมี่ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะคะคุณค่าแบบดีมากหลากหลายเลยนะคะสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อสั่งสินค้านะคะสินค้าเราเนี่ยมีหลากหลายมากมายเลย เอาละค่ะมาถึงตอนท้ายเนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้างคะเรานะจะบอกว่าอะโทมี่ค่ะเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ขนาดใหญ่ค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปซื้อโดยที่ไม่ได้อะไรเลยบางครั้งค่ะคนเนี่ยค่ะซื้อสินค้าที่ ไม่มีคุณภาพราคาถูกแต่ที่อะโทมี่ค่ะสินค้าเราราคาไม่แพงค่ะและเป็นสินค้าที่มีคุณภาพค่ะผลิตจากโรงงานระดับโลกค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ เขาบอกว่าอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้เงินวันนี้นะคะถ้าเรารวยด้วยสวยด้วยแบบสุขภาพดีด้วยเอาไหมล่ะคะวันนี้ค่ะพี่นุ่นก็เลยอยากจะชวนสาวๆหนุ่มๆนะคะมารวยด้วยสุขภาพดีด้วยกับอะโทมี่ค่ะแล้วคุณจะรู้สึกรักอะโทมี่เหมือนอย่างที่พี่นุ่นรักค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่นุ่นค่ะศิรภัทร์สรเตียวสิริโชคค่ะขอจบการบรรยายก่อนเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ในการใช้ชุด Evening Care 4 Set ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่หน่อยจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ อะโทมี่ชุดนี้นะคะ หน่อยมีปัญหาเรื่องผิวหน้าเป็นสิวค่ะ เป็นเยอะมากนะคะ เป็นสิวอักเสบค่ะ หลังจากที่มาใช้ชุดนี้ได้ประมาณ 3 เดือนค่ะ ผิวหน้าหน่อยก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ โดยชุดนี้นะคะ จะมีตัว Deep Cleanser ค่ะที่หน่อยชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเขาทำความสะอาดนะคะ เครื่องสำอางได้อย่างล้ำลึกค่ะ ส่วนตัว foam cleanser นะคะ ตัว foam cleanser เนี่ยจะช่วยทำความสะอาดอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดเลยค่ะ ส่วนตัว Peeling Gel ค่ะ ตัวนี้ขอบอกเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ เรื่องสิวค่ะ เมื่อสิวเริ่มแห้งแล้วนะคะ ตัว Peeling Gel เนี่ยค่ะ จะช่วยผลัดนะคะเซลล์ผิวค่ะ ที่มันเป็นสิวแห้งๆเนี่ยค่ะ ให้หลุดออกอย่างง่ายดายแล้วก็ไม่ทำลายผิวเราด้วยนะคะ ส่วนตัว Peel Off Mask ค่ะ ตัวนี้เป็นนางเอกเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากตัวใบบัวบกค่ะ ช่วยสมานผิวเราค่ะ ผิวเรานะคะที่เป็นแผลเป็นจากรอยสิวอะค่ะ ตัว Peel Off Mask เนี่ยเขาจะช่วยสมานผิวเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสเต่งตึงด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองใช้ชุด ATOMY Evening Care 4 Set ดูนะคะ แล้วคุณจะได้เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนอย่างที่หน่อยได้รับค่ะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ เรื่องผิวสวยอย่างรวดเร็วภายใน 1 เดือนทรายแนะนำ ATOMY ซีเนอจี แอมพูล นะคะ ใน 1 กล่องประกอบด้วย 4 ขวดค่ะ ขวดแรกเบอร์ 0 ค่ะ เบอร์ 0 ช่วยเรื่องความกระชับ คุณจะเห็นผลว่าผิวหน้าคุณเปลี่ยนไปตั้งแต่ขวดนี้เลยนะคะ ต่อไปเบอร์ 1 ค่ะ จะเป็นวิตามินซีช่วยเรื่องความกระจ่างใส และเบอร์ 2 ค่ะ จะเป็น วิตามินที่ผสมทองนะคะ จะช่วยเรื่องการฟื้นฟูผิวค่ะ และขวดสุดท้ายเบอร์ 3 ค่ะ จะเป็นการลบเลือนริ้วรอย ครบทั้งทุกมิติอย่างนี้ค่ะ มันเลยทำให้เราค่ะสามารถสวยใสได้ภายใน 1 เดือนนะคะ ต้องลองนะคะ ATOMY ซีเนอจี แอมพูล ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อู๊ดนะคะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของอะโทมี่ที่พี่อู๊ดได้ทานนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ แล้วก็จะมีอาการคันทั่วตัว แล้วก็เป็นหวัดง่าย แต่ตอนนี้ที่พี่อู๊ดได้มารู้จักวิตามินซีของอะโทมี่อะค่ะ ก็คือว่าพอเราทานเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่า ภูมิแพ้ที่เราเคยเป็นที่เคยคันมันหายมันค่อยๆหายไป แล้วก็เมื่อก่อนเคยกินยี่ห้ออื่น มันจะเป็นเม็ดทานไม่ค่อยสะดวก แต่ตอนนี้พอมากินของอะโทมี่อะค่ะ การฉีกซองก็ทานง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็พอตอนนี้ทานแล้วรู้สึกดีก็เลยได้แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับวิตามินซีคาร์ฟู้ดของอะโทมี่ค่ะ ให้เพื่อนๆได้รู้จักและได้ทานกันทุกคนเลยค่ะ